รู้สึกดีใจมากๆในในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายมันเกินคาดจริงๆมันเป็นความหวังลึกๆที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่าในสนามแรกเราทำออกมาได้ดีอะค่ะ
แต่ว่า
ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ถึงสนามสุดท้ายเนี่ยเราชนะครั้งเดียวนะครับ แต่เรื่องของผลที่จากการทำที่สนามแรกและสนามสองเนี่ยมันส่งผลให้เราเข้ารอบแปดทีมได้ เราก็พอใจนะครับ เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะครับ
รอบแปดทีมสุดท้ายคาดหวังแล้วก็เตรียมทีมยังไงบ้างครับ
เราก็ต้องเน้นเรื่องของการฟื้นร่างกายก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ แล้วก็เตรียมการเรื่องของการวางแผนเล่นกับตุรกีให้ดีนะครับ ส่วนตุรกีเนี่ยเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับ คะแนนเขาระดับต้นๆสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยเล่นอเมริกาก็ เล่นห้าเซตนะครับ เราก็คงต้องเป็นรองเขาอยู่นะครับ แต่เราจะทำการสู้ให้เต็มที่ แล้วก็เตรียมแผนเพื่อจะสู้เขาให้เต็มที่ครับ ขอบคุณนะครับแฟนๆชาวไทยที่ส่งกำลังใจนะครับ ไปเชียร์พวกเรานะครับ พวกเราก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ฝากเชียร์เราต่อในรอบ ไฟ final แปดนี้นะครับผม
นะคะที่ผ่านมาทั้งหมดเลยในสนามแรกจนถึงสนามสุดท้ายในรอบแรกของ วี เอ็น แอล นะคะก็รู้สึกว่ามีความกดดันอยู่เล็กน้อยตั้งแต่เริ่มออกไปจากประเทศไทยในสัปดาห์แรกเพราะว่าคือในสองปีที่เราไม่ได้ออกไปเนี่ยเราเรามีความฝึกซ้อมเราเจออะไรหลายๆอย่างในในสถานการณ์ของอ่าของโลกก็ว่าได้อะพอออกไปแล้วมันก็จะมีความคาดหวังก็คือซึ่งมันมันทำให้เป็น แรงกดดันเล็กๆแต่ว่าเราพยายามผลักมันออกเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ผลักมันออกเนี่ยเราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง พอเราไปในสนามแรกมันก็รู้สึกว่าพอเราได้เล่นแล้ว เราได้โชว์ศักยภาพของเราออกมาเนี่ยมันมันรู้สึกโฟล์ค่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นทีมของเราเองดังนั้นในสนามที่สองในสนามที่สามเนี่ยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือประสบการณ์หรือศักยภาพที่โชว์ออกมาเนี่ยหนูมองว่าทุกอย่างมันทำได้ดีค่ะในสองปีที่เราไม่ได้ออกไปแข่งขันเลย
สำหรับการที่ได้เข้าแปดทีมสุดท้ายอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะในทีมรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะรู้สึกดีใจมากๆในในการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเพราะว่ามันเกินคาดจริงๆแต่ว่ามันมันเป็นความหวังลึกๆที่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่า ในสนามแรกเราทำออกมาได้ดีอะค่ะมันก็เลย มันก็เลยคิดว่าประสบความสำเร็จ ที่สุดค่ะในในรอบแปดทีมสุดท้ายค่ะ
แล้วหลังจาก
<laughs> ก็อันนี้อันนี้อันนี้จะบอกว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสอยู่สำหรับตัวชมเองอ่ะเพราะว่าชมอยากรู้ว่าในในระดับ ranking ของตัวเซตเนี่ยในสัปดาห์แรกเนี่ยทำออกมาได้ ขนาดนี้จะอยู่ rank ไหนแต่ทีเนี้ยพอทางทางการแข่งขันเนี่ยไม่ได้โชว์ ranking ในช่วงแรกเนี่ยก็เลยทำให้ไม่ได้โฟกัสในสัปดาห์แรกแล้วสัปดาห์ที่สอง แต่พอทีนี้เราก็เข้าใจว่าแฟนคลับหรือแม้กระทั่งตัวสถิติของทีมเองเนี่ยก็อยากจะรู้ ranking ของผู้เล่นแต่ละคนในแต่ละสนาม ก็มีการ complain ไปทาง ฝ่ายจัดการแข่งขันว่าขอโชว์ได้ไหม ranking ที่แบบ real time เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอ ranking ออกมาปุ๊บก็รู้สึกไม่เชื่อตอนแรกคือแบบ ไม่เชื่อเลยคือพูดเลยว่าไม่เชื่อจริงหรือเปล่าแฟนคลับแท็กมาเอ้ยจริงหรือเปล่าแต่พอ ทางครอบครัวเนี่ยได้ได้เข้าไปดูในเว็บจริงๆเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีใจหนูก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยหนูก็ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
อยากจะพูดอะไรถึงคนไทยไหมคะที่เป็นกำลังใจ
โอเคโอเคเจอตุรกีเป็นไงบ้างครับถ้าจะเจอนัดต่อไปที่จะเจอ
ก็ตุรกีก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่พลิกล็อกมากๆเพราะว่า คือพอเราได้เข้าแปดทีมเนี่ยเราเจอทุกทีมที่ในอันดับต้นๆของโลกมาทุกทีมเลยแล้วมันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ได้เจอทีมซ้ำที่เราเจอมาแล้วเรากลายเป็นว่าเราไปเจอตุรกีในในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งมันก็เลยเป็นการ challenge อีกว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนอะไรยังไงค่ะ